สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนและทุกเพศทุกวัยนะคะ วันนี้เราก็จะ พาเพื่อนๆมาแยกหน่อ Aloe Hybrid กันนะคะ หรือจระเข้แคะ วันนี้เราก็จะมาแยกหน่อนะคะ มาดูอุปกรณ์ของเรากันเลยค่ะ แก้วน้ำนะคะ พร้อมฝาที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แบบนี้ ดินร่วนสำหรับในการอนุบาลหน่ออโลของเราก็คือ มี ใบก้ามปูหมักนะคะ ทราย แล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ สามส่วนผสมเข้าด้วยกัน อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ คือดินภูเขา วันนี้เราก็จะใช้ดินภูเขานะคะในการ เทไปที่ก้นกระถาง ก้นแก้วนะคะ แบบนี้ ประมาณ หนึ่งในห้าส่วนของแก้วนะคะ ประมาณนิดนึงนะคะ เพื่อรองก้นกระถาง ถามว่าทำไมเราใช้แก้วในการ ชำอนุบาล Aloe Hybrid ของเรานะคะ ก็คือเราจะได้เห็นรากว่ารากเขาเกิดแข็งแรงดีไหม ถ้าใช้กระถางสีดำเราก็จะมองอะไรไม่เห็นนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีต่างๆ ส่วนแก้วนี้ไม่เจาะรูนะคะ เราใช้ดินภูเขาไฟรองใต้ ล่างเพื่อกันน้ำที่แบบว่าเวลาเราลด น้ำเยอะเกินไปเราก็จะได้เห็นว่า ก้อน ดินภูเขาเขาเปลี่ยนสีแล้วก็ชุ่มน้ำเกินไปก็จะเบาๆลดน้ำนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ใส่ดินลงไปเลยค่ะ ดินนี้ใส่ปุ๋ย ละลายช้าไปด้วยนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เม็ด อันไหนเศษใบไม้ที่มันใหญ่เกินไปเราก็เอาออกนะคะ เตรียมดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็ นี่มาดูกันเลยค่ะ Aloe Hybrid ต้นนี้ก็คือ คราวก่อนถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยตามคลิปเราก็จะรู้นะคะว่าเราใช้วิธีการตัด รากห่างจากแม่ของเขามาก่อนนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ชินกับบรรยากาศ หลังจากนั้นเราก็ใช้มือนะคะล้วงๆเข้าไป เห็นไหมคะ การใช้วิธีตัดรากจากแม่แล้วก็พักทิ้งตัวไว้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ เราก็จะเห็นความแตกต่างของรากนะคะ นี่ เขาก็มีรากมาให้เราเชยชมหนึ่งเส้น การที่เราจะแยกหน่อของ Aloe Hybrid นี่ ถ้าของเขามีรากติดโอกาสที่เขาจะเติบโตค่อนข้างจะเร็วมากนะคะ แล้วก็เราไม่ต้องพักฟื้นตัวมาก หลังจากนั้นเราก็ ปลูกไว้แบบนี้นะคะ วางรากระนาบ แล้วก็เติมดินลงไปค่ะ วิธีการเติมดินแล้วก็ใช้อุปกรณ์ช่วยนิดนึงนะคะ คือช้อน เพื่อที่ รากของเขาจะไม่ช้ำแล้วก็ต้นก็ไม่ช้ำด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ช้อนเราก็จะ ทำให้ต้นของเขาช้ำได้ เพาะดินแบบนี้นะคะ ให้แน่น อันนี้ไม่ต้องโรยดินภูเขาไฟนะคะ ก็เพียงแต่ว่า โรยไว้แค่เสมอราก หลังจากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ อืม รดน้ำให้ชุ่มไปเลยค่ะ อย่างน้อยให้รากนะคะ ให้น้ำซึมไปถึงกลางแก้วนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะเห็นการใช้พลาสติกใสในการอนุบาลต้นไม้อ่อนๆของเรานะคะ ทำให้เราเห็นการเจริญเติบโตได้ชัดเจน และที่สำคัญก็คือเรารู้ว่าเรารดน้ำประมาณไหนลงไป การใช้ดินภูเขาไฟรองก้นแก้วก็คือจะเป็นตัวซับความชื้นแล้วก็น้ำได้ค่อนข้างดีนะคะ หลังจากที่เรารดน้ำเสร็จแล้ว เราต่ออีกนิดนะคะ เพราะว่ายังไม่ชื้นพอ หลังจากที่เรารดน้ำเสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะ อบไว้สามวัน ช่วงกลางคืนเราก็เปิดฝานะคะ เราไม่ได้อบยี่สิบสี่ชั่วโมง แค่ว่ากันความชื้นของเขาเฉยๆ แบบนี้นะคะ วิธีการอบ ย้ายอนุบาลต้นกล้า Aloe Hybrid ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ